เรื่องที่เป็นดราม่าอยู่พอสมควรนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับวัสดุในการทำบัตรประจำตัวประชาชนที่อาจจะหมดนะครับแล้วก็มีอำเภอบางที่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับพี่น้องประชาชนของเราที่ที่ไปทำบัตรได้นะครับโดยล่าสุดนะครับทางกรมการปกครองได้มีการส่งมอบวัสดุทำบัตรประชาชนให้กับสำนักทะเบียนทั่วประเทศแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันบอกเลยว่ามีความเพียงพอต่อการทำบัตรประชาชนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับโดยคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยออกมาบอกว่าจากการที่มีการโพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลบอกว่างดรับบริการทำบัตรกรณีทำบัตรครั้งแรกเนื่องจากวัสดุมีจำกัดกรุณาติดต่อหลังสงกรานต์นั้นคุณคารมนะครับบอกว่ากรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าก่อนระยะเวลาตามที่ปรากฏเป็นข่าวทางกรมการปกครองนะครับได้มีการดำเนินการจัดซื้อบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าสมาร์ทการ์ดประจำปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด จำนวน แปด ล้านกว่าบัตรนะครับโดยวิธีการประกวดราคาทางอิเล็กทรอนิกส์เสร็จสิ้นตามขั้นตอนแล้วแต่เนื่องจากก่อนการส่งมอบตามสัญญาจะต้องนำบัตรไปทดสอบเกี่ยวกับมาตรฐานของวัสดุบัตรกับกรมวิทยาศาสตร์บริการและบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนให้เป็นไปตามข้อกำหนดรายละเอียดคุณสมบัติเฉพาะของงานการจัดซื้อบัตรประจำตัวประชาชนที่ออกด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบอเนกประสงค์ก่อนการส่งมอบให้แก่กรมการปกครองซึ่งการทดสอบเกี่ยวกับมาตรฐานของวัสดุบัตรต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับจึงทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของสำนักทะเบียนบางแห่งเกิดความกังวลว่าจะมีวัสดุบัตรไม่เพียงพอต่อการให้บริการในห้วงดังกล่าวทั้งนี้ตามข้อเท็จจริงในห้วงระยะเวลาที่ปรากฏเป็นข่าวสำนักทะเบียนทุกแห่งทั่วประเทศยังคงมีบัตรให้บริการแก่ประชาชนผู้ประสงค์ขอทำบัตร โดยกรมการปกครองนะครับได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับกระบวนการดังกล่าวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้รับมอบบัตรตามสัญญาพร้อมทั้งส่งมอบบัตรให้กับสำนักทะเบียนทุกแห่งทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นมาสำหรับสถิตินะครับในการทำบัตรประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าทั่วประเทศเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ แปดแสน ถึง เก้าแสน บัตรนะครับซึ่งบัตรที่กรมการปกครองจัดซื้อตามจำนวนดังกล่าวนะครับมีบัตรที่คาดว่าจะใช้ได้ไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับจึงมีวัสดุสนับสนุนให้แก่สำนักทะเบียนทั่วประเทศอย่างเพียงพอนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนนะครับจะไปทำบัตรก็สามารถทำได้ปกติแล้วนะครับ
นี้ไปถึงกุมภาปีหน้าเลยนะ ก็วางใจกันได้นะคะ บางคนคิดว่าเออจะไม่วัสดุไม่เพียงพอเนาะ
ครับผม